สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่ 12 วันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมพุทธศักราช 2563 วันพระใหญ่ อาสาฬหบูชา ซึ่งคนทั่วไปก็ได้หยุดงาน นายตะวันก็หยุดเหมือนกัน งานประจำ แต่งานในความตั้งใจหรือในปณิธาน อันนั้นไม่เคยมีวันหยุด บล็อกซีเมนต์ก้อนที่ 3 ก็ได้เทคอนกรีตลงในแม่แบบเอาไว้เรียบร้อย ก้อนที่ 1 และก้อนที่ 2 มีอะไรยังบกพร่อง ก็เอามาแก้ไขในก้อนที่ 3 ตั้งแต่ก้อนที่ 4 เป็นต้นไป จนถึงสำเร็จเสร็จเป็นบ้านเป็นเรือนทั้งหลัง ก็จะได้อาศัยเอาก้อนที่ 3 นี้เป็นต้นแบบได้ตลอดไป หากสังเกตก็จะเห็นว่า ในตอนที่เทคอนกรีตลงในแม่แบบบล็อกซีเมนต์ก้อนที่ 3 นี้ ก็มีส่วนที่เอาไปยาหรือว่าต่อเป็นเหมือนตะปูแต่ยิ่งกว่าตะปู เป็นเหมือนน็อตแต่ยิ่งกว่าน็อต เพราะมันคือบล็อกซีเมนต์อีกก้อนหนึ่งที่เข้าไปสลักตรึงอยู่ในก้อนที่ 1 และก้อนที่ 2 ดังที่ได้เล่าอธิบายเอาไว้ว่า รูหรือช่องกลมๆที่เหลือเอาไว้ในกลางบล็อกซีเมนต์นั้น มันคือตรงที่จะใช้เป็นเหมือนกับ จุดสาร หรือ รัดหรือต่อหรือตรึง กันไว้ระหว่างก้อนบล็อกซีเมนต์ ในหัวมุมทั้งสองข้าง ก็ใช้ต่อกัน ตรงที่หักมุม ระหว่างผนังสองข้าง ก็ ทำ รูปแบบเอาไว้ให้ รับกัน ตรงที่ เป็นส่วนกลางผนังต่อเนื่องกัน อันนี้ก็ เป็นแนวตรง กันไป ส่วนรูกลาง อันนั้นจะได้ใช้เมื่อ เริ่ม ขึ้นสู่ชั้นที่สอง คือพอเอา บล็อกซีเมนต์ มา หล่อก่อทับกันเอาไว้ ให้ตรงกัน ตรงด้าน ปลายของซีเมนต์แต่ละก้อน ก็จะ ตรึงหรือสานกันไว้ ดังที่ ปรากฏในคลิปนี้ ส่วนซีเมนต์ก้อนล่างกับก้อนบน ก็จะถูก ตรึงหรือสลักหรือสานไว้ ด้วย ซีเมนต์ แบบเดียวกัน ถ้าภูมิปัญญาโบราณก็เหมือนกับ บ้านเรือนไม้ ที่ท่าน ใช้ลิ่มสลัก แทน การตอกด้วยตะปูแบบ สมัยต่อมา แต่แบบโบราณนั้นท่านรู้จักการ ทำลิ่มสลัก ตรึงไม้ เข้าไว้ด้วยกันอยู่แล้ว ก็อาศัยหลักการเดียวกันนั้น มาทำกับ บ้านหรือเรือน ซีเมนต์ ดังที่ปรากฏอยู่นี้ ก็จึงกล่าวได้ว่า จะ มั่นคงแข็งแรงทนทาน อยู่ได้นานเป็นร้อยปีพันปี ดังที่พูดเอาไว้นั่นแหละครับ